ข้าควบคุมคุกสวรรค์เผยความลับ จดบุญบาปดวงเนตรฟ้า พิชชัดหนา จองจำด้วยไม่บำเพ็ญคุณปัญญา โทษนานาลงอาญามากมายมี พระโอวาทผู้เฒ่าคุณฟ้าเทียนเต๋อเราเหยิน สวัสดีสมาชิกช่องผิงซันบุ๊กทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาศึกษาหนังสือ ผู้บำเพ็ญพึงสังวร จัดพิมพ์เผยแพร่โดยศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลก หากท่านใดต้องการหนังสือเล่มนี้เพื่อศึกษาต่อเพิ่มเติม หรือแจกจ่ายเป็นธรรมทาน ท่านสามารถติดต่อที่ศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลกได้โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สาม ห้า หก สี่ สี่ หรือแอด ไอ ดี ไลน์ไปที่ เจ เค Book พระโอวาทผู้เฒ่าคุณฟ้าเทียนเตเราเหยิน เมธีทั้งหลาย บัดนี้ข้าได้สนองรับพระบัญชาจากพระองค์ธรรมมารดา มาไขความลับสวรรค์เพื่อตักเตือนเจ้าทั้งหลาย หน้าที่ของข้าก็คือคุมคุกสวรรค์ เจ้าทั้งหลายควรรู้ว่า มีนรกก็ย่อมมีคุกสวรรค์เช่นกัน คุกสวรรค์อยู่ที่ไหน อยู่ติดกับพุทธาลัย มีทางอยู่เส้นหนึ่งเชื่อมผ่านได้ทั้งสองที่ ที่หนึ่งมืดมิดเย็นยะเยือก อีกที่หนึ่งสว่างเป็นสุขยิ่ง ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เจ้าทั้งหลายจะก้าวย่างอย่างมั่นคงและระวังสำรวม การนี้หากไม่บำเพ็ญจริง ปฏิบัติแท้ก็จะต้องไปรายงานตัวที่ที่ข้าควบคุมอยู่ อย่าได้คิดว่าพุทธระเบียบหรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไม่สำคัญ อีกทั้งไม่เคารพอาจารย์เทิดทูนธรรมะ นิสัยความเคยชินมากมาย หากเป็นเช่นนี้ บำเพ็ญไปก็เปล่าประโยชน์ หากเจ้าผิดต่อกฎแห่งฟ้า จะผ่านด่านของข้าก็ไม่ง่ายเลย จะกล่าวถึงถ้ำเมฆวายุกร ผู้ก่อกรรมทางวาจา ไม่ปฏิบัติบำเพ็ญจริง วิจารณ์อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม คนเหล่านี้เมื่อคืนกลับไปก็จะรู้สึก ดังที่กล่าวมาเมื่อครู่ บำเพ็ญตามบุคคล สร้างวจีกรรม ให้ร้ายธรรม ให้ร้ายบรรพจารย์ กลับคืนไปก็จะต้องถูกลงโทษ เจ้าอาจจะข้องใจว่า เมื่อไม่มีกายสังขารแล้วจะลงโทษได้อย่างไร ลงโทษที่จิต คือจิตได้รับการลงทัณฑ์ ผู้ที่ก่อวจีกรรม แม้นไม่กลับตัวกลับใจ เมื่อความคิดไม่สงบ ลมและเมฆก็จะคอยตามความคิดของเจ้า ตบตีเจ้า ทำให้เจ้าเจ็บปวดแทบใจสลาย อยากพรรณนา ใครใช้ให้เจ้าสร้างวจีกรรม ต่อมา คุกสร้างอาคาร พระแม่องค์ธรรมมีพระบัญชาเปิดเผยเพียงเท่านี้ อะไรคือคุกสร้างอาคาร เพราะมีเจ้าตำหนักพระบางคน หลังจากที่เปิดสถานธรรมแล้ว ไม่ยอมให้ญาติธรรมศึกษาธรรม จิตใจคับแคบ ไม่กระจ่างต่อหลักธรรม ก่อกวนอาณาจักรธรรมให้วุ่นวาย หรือเปิดสถานธรรมแล้วเลิกล้ม หากใครละเมิดกฎข้อนี้ เมื่อกลับคืนเบื้องบน เบื้องบนก็จะให้อาคารรูปทรงต่างๆ แก่เจ้า เพื่อนำไปสร้าง เมื่อสร้างเสร็จ อาคารเหล่านั้นก็จะพังลงมา ให้เจ้าได้รับทุกข์ทรมานจากการสร้างอาคารในแต่ละครั้ง ต่อมา คุกไต่บันได ทำไมต้องมีคุกไต่บันได เพราะมีคนบำเพ็ญจำนวนมากที่มักมีจิตใจลังเล สงสัย สองจิตสองใจ เดินเดินหยุดหยุด เมื่อกลับคืน เบื้องบนก็จะให้บันไดแก่เจ้า ให้เจ้าไต่ขึ้นไปแต่ละขั้น แต่บันไดที่ให้เจ้านั้น ไม่ว่าเจ้าจะไต่ขึ้นไปอย่างไร ก็ไต่ขึ้นไปไม่ถึงจุดสูงสุด มันจะตกลงไปข้างล่างเรื่อยๆ เพื่อเคี่ยวกรำจิตญาณของเจ้า ต่อเมื่อจิตใจของเจ้ามีการเปลี่ยนแปลง จึงจะผ่านด่านนี้ได้ เรื่องราวที่เจ้าได้สร้างไว้ในโลกมนุษย์ หากความคิดไม่เที่ยงตรง บำเพ็ญได้ไม่ดี ก็จะได้รับการลงโทษในด่านนี้ จะต้องบำเพ็ญให้บริสุทธิ์สะอาด จึงจะคืนสู่เบื้องบนได้ ต่อมาคุกเมล็ดพันธุ์ หากใจของเจ้าไม่สงบ หรือไม่ขจัดใจสาม เบื้องบนก็จะให้เมล็ดพันธุ์แก่เจ้า เมล็ดพันธุ์นี้จะงอกอยู่ในมือของเจ้าไม่หยุด เจ้าจะต้องปลูกต้นอ่อนเหล่านี้ ต้นแล้วต้นเล่า ซึ่งไม่แน่ว่าเมื่อเจ้าปลูกลงไป มันจะมีชีวิต หากเจ้ามีจิตสำนึกขอขมาด้วยความจริงใจ เบื้องบนก็จะนิรโทษกรรมให้ ผู้ที่จะมายังด่านนี้ล้วนเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ปฏิบัติงานด้วยความลำเอียง ไม่ลงแรงในการส่งเสริมนักธรรมรุ่นหลัง ถ่วงหนทางในการบำเพ็ญของผู้อื่น ตัดซึ่งปัญญาญาณในการบำเพ็ญของผู้คน บุญหรือบาปเบื้องบนล้วนรับรู้ แม้ว่าเจ้าทั้งหลายจะบำเพ็ญธรรม แต่หากไม่ปฏิบัติอย่างจริงใจ เบื้องบนล้วนชัดแจ้งและแบ่งแยกได้ชัดเจน ดังนั้นทุกย่างก้าวของเจ้า จะต้องสำรวมระวัง อย่าได้คิดผิดแล้วมาเสียใจภายหลังจะสายเกิน คนที่ไปพบข้าส่วนมากสอบไม่ผ่านในส่วนของด่านตรีเทพพิทักษ์ ทุกวันท้าวจตุรเทพ ก็จะนำข้อมูลมาส่งให้แก่ข้า เมธีทั้งหลาย วันนี้เห็นข้าปรากฏกาย เจ้าจะต้องเตือนตัวเอง จงนำความห้าวหาญและความเที่ยงตรงของเจ้าออกมา จะบัญชาให้ขุนนางผู้คุม นำพายานเดิมเข้ามายังธรรมสถาน เพื่อกล่าววาจาสักเล็กน้อย หลังจากที่ผู้เฒ่าขุนฟ้ากล่าวจบ ท่านได้กระแทกไม้เท้าลงพื้นหนึ่งครั้ง ขณะนั้นยานเดิมได้ประทับร่างของสามคุณ อีกคนหนึ่งล้มลงกับพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้น คลานหมอบเข้าห้องประชุม พุทธบริกรเข้าไปช่วยกันพยุงร่างเข้ามากลางห้องประชุม เจ้ามีเวลาไม่มากนัก จงรีบเล่าถึงความผิดของเจ้าที่ได้กระทำไป ข้าเป็นผู้ชายชื่อว่าโจจิ้นเซิง ละกายสังขารเมื่อปีหมินกัวที่เจ็ดสิบ ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ข้าเป็นเจ้าตำหนักพระ แรกนั้นข้าศรัทธาต่อธรรมะมาก หลังจากได้รับธรรมะ ก็ได้ติดตามนักธรรมอาวุโสบำเพ็ญปฏิบัติธรรม อาวุโสคอยส่งเสริมยกระดับอยู่เสมอ และส่งเสริมข้าให้เป็นอัฏฐาจารย์บรรยายธรรม ข้าซึ่งเป็นเจ้าของตำหนักพระและอัฏฐาจารย์ไปในเวลาเดียวกัน หน้าที่เหล่านี้ไม่ธรรมดาเลย แต่ว่าข้าไม่มีความเคารพในอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม บางครั้งถึงกับดูถูกดูแคลน มักที่จะคิดอยู่เสมอว่า อาจารย์ไม่รู้เรื่องในการปฏิบัติงานธรรม ไม่เข้าใจในเรื่องราวต่างๆ ข้าจึงถือดีอวดตน คิดว่าอาจารย์ด้อยกว่าข้าในทุกๆด้าน บางครั้งก็ปากอย่างใจอย่าง ข้าเป็นเจ้าตำหนักพระ แต่ไม่เคารพอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม บาปหนักเหลือเกิน ในยามที่ทำบุญบริจาค ข้าก็จะยึดติดในรูปลักษณ์ หากไม่เห็นเป็นรูปลักษณ์ก็จะคอยสอบถามอาจารย์ว่า เงินทำบุญเหล่านั้นสูญหายไปตรงไหน อาจารย์ท่านบำเพ็ญดีไม่เคยโกรธแค้น มีแต่คอยพร่ำสอนตักเตือน ต่อมาข้าฟังคำของคนรอบข้างมากไป คิดว่าอาวุโสทำไม่ถูก อาวุโสไม่เอาใจใส่ดูแลผู้น้อย ตอนนี้แหละที่ข้าก้าวพลาดจึงปิดสถานธรรม อีกทั้งคบคนเลวๆจึงทำให้ทุศีลเจแตก แรกๆก็คิดว่าลองกินดูก็แล้วกันคงไม่เป็นไร แต่ก็ไม่สบายใจ กินแล้วก็กราบพระสำนึกขอขมา ทุกครั้งที่ทำผิดก็จะสำนึกขอขมา จนกลายเป็นความเคยชิน ผิดแล้วผิดอีก ตอนนั้นในใจก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภัยคงมาไม่ถึงตัว และยิ่งตอนนั้นงานทางโลกก็ไปได้ดีมาก จึงคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นถูกต้องแล้ว อาวุโสทุกท่าน บำเพ็ญธรรมจะต้องบำเพ็ญจริงตามหลักสัจธรรม บำเพ็ญอย่างจริงจัง เมื่อรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ เหตุใดจึงกล้ากระทำ มีอะไรอีก ข้ายังถ่วงผู้คนอีกจำนวนมาก ข้าเล่าเรื่องของข้าให้ผู้ร่วมบำเพ็ญฟัง และยุให้เขาทุศีลเจแตกเหมือนกับข้า ด้วยเหตุที่เป็นอาจารย์บรรยายธรรม มีวาทศิลป์ ผู้คนจึงหลงเชื่อ เป็นเจ้าตำหนักพระแต่กลับยกเลิกสถานธรรม เลิกล้มธรรมกิจก็เท่ากับตัดหนทางแห่งปัญญาญาณของผู้คนไปมากมาย อยู่ในอาณาจักรธรรมข้าก็มีจิตใจที่คับแคบ กลัวคนอื่นแซงหน้า กลัวว่าจะมีบุคลากรที่เก่งกว่า กลัวว่าตนเองจะไม่มีจุดยืน บำเพ็ญธรรมอย่าได้เป็นเช่นนี้เลย ตอนนี้ข้าเพิ่งจะเข้าใจ ข้าทำผิดไว้มากมายเหลือเกิน ข้าต้องผ่านคุกสวรรค์ด่านแล้วด่านเล่า จิตของข้าทรมานนัก ยิ่งติดยึดมากเท่าไหร่ ก็ยากที่จะวางใจลงได้ ในคุกสวรรค์หากสามารถปล่อยวางได้ ก็ไม่ต้องถูกคุมขัง ทุกอย่างจะต้องเป็นอสังขตะ คือไร้การปรุงแต่ง หวังอาวุโสทุกท่านจะเห็นข้าเป็นดั่งกระจก ขอให้คิดให้รอบคอบและถี่ถ้วน ข้าสำนึกผิด แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เมื่อทำผิดก็ต้องสำนึกด้วยใจจริง อย่าได้สำนึกแล้วสำนึกอีก อาศัยกายสมมุติ รีบเร่งสร้างบุญกุศล ชำระปณิธานเช่นนี้ไม่เพียงแต่สามารถกลับคืนฐานเดิมได้ ยังสามารถบรรลุสู่มรรคผลพุทธะได้อีก ปณิธานของเราล้วนแตกต่างกันไป ล้วนมาเพื่อหนุนนำงานธรรม แต่กลับมาลุ่มหลง ข้าสำนึกผิดแล้ว เมธีทั้งหลาย ชั้นนี้เปิดขึ้นมา ก็เพื่อให้เจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดขอขมา เจ้าทั้งหลายมีจิตสำนึกขอขมากี่ส่วน ไม่ใช่ว่าทุกคนที่บำเพ็ญจะต้องกลับไปยังคุกสวรรค์ทุกคน นี่เป็นการชี้แนะเจ้าทั้งหลาย สิ่งที่ยานเดิมได้กล่าวไปเมื่อคู่นี้ ทุสินเจแตก บาปนี้มหันนัก จะต้องตกนรกอเวจี ไม่ได้ผุด ไม่ได้เกิด เมธีทั้งหลายเจ้าจะต้องระวัง อย่าได้คิดว่าไม่มีใครเห็น คิดจะทำอะไรก็กล้าทำ เมื่อใบเทวนาคราชได้ถวายขึ้นสู่เบื้องบน ไม่ว่าจะเป็นวาจา กิริยา อาการของเจ้าทั้งหลาย ล้วนอยู่ในมือของข้า สิ่งที่ยานเดิมได้กล่าวไป หากเจ้าเองก็เคยทำผิดในส่วนนั้น จงเร่งแก้ไข และจะต้องเร่งบำเพ็ญจริง ปฏิบัติจริง อย่าได้รอจนถึงประตูคุกสวรรค์ก่อนสายไป ไม่ใช่เบื้องบนไม่เมตตา สวรรค์มีประตูเจ้าไม่เดิน นรกไร้ประตูเจ้าก็แหวกเข้าไปเอง ข้าก็จนใจ วันนี้เห็นข้ามาตักเตือนอย่างสุภาพอ่อนโยน แต่ในคุกสวรรค์ข้ายุติธรรมและเที่ยงตรงเสมอ เวลามีจำกัด หวังเจ้าทั้งหลายจะบำเพ็ญปฏิบัติด้วยความจริงใจ หวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกตลอดไป ดีไหม นำพายานเดิมคืนกลับเบื้องบน ถอย